ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและเพื่อนพิสุจน์สมณเน์ทั้งหลาย,ลย,ย,นนลายในวันนี้ก็มาฟังกันถึงเรื่องบารมีสิบวันนี้คงเป็นทานบารมีตามเดิม <c oughs> แต่ว่าก่อนที่จะฟังเรื่องทานบารมีก็มาคำนึงถึงอารมณ์นี้กันซิก่อนเป็นการตัดอบายภูมินั่นก็หมายความว่า ถ้าเราตายคราวนี้บาปกรรมใดๆทั้งหมดที่ทำมาแล้วก็ดีจะไม่ยอมให้กฎของกรรมทั้งหลายเหล่านั้นนำเราสู่ลงสูง่อบายภูมิเพาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาด้วยเกินคนที่เกิดมาในโลกที่ไม่เคยทำบาปนั้นไม่มีต้องมีทุกคนแต่ว่าบาปนี้เราหักล้างไม่ได้มีทางเดียว คือทำบุญนี้บาปการทำบุญนี้บาปเบื้องแรกก็คือหนึ่งให้คิดไว้เสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตายถ้าเราตายถ้ากรรมดีให้ผลก็ไปสู่สุคติมีสวรรค์เป็นต้นถ้ากรรมช่วยผลก็ไปสู่ทุกติมีนรกเป็นต้นเราจะไม่ยอมไปอบัยภูมิาการที่เราจะหนีก็คือหนึ่ง ใช้ปัญญาพิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์พิจารณาดูว่าท่านดีคนที่เราจะยอมรับนับถือไหมถ้าดีคนที่เราจะยอมรับนับถือก็ยึดคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึง่งโดยการปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่าน แล้วก็บริการต่อไปทรงศีลตามสภาวะให้บริสุทธิ์กรวาดมีความสำคัญที่ศีลห้าสำหรับพิสุ์สมณีน,นมีความสำคัญในสิขาบทที่ต้องปฏิบัติพยายามปฏิบัติให้ครบถ้วนแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อทำความดีแล้วก็คิดตามความเป็นจริงว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์ เป็นเทวดาหรือพรมเป็นสุขแต่ว่าสุขชั่วคราว <c oughs> หมดบุญวาสนาบาร,รมีก็ต้องลงมาใหม่เป็นวันโลกทั้งสามรายการนี้เราไม่ต้องการเราต้องการจุดเดียวนั่นคือน,นิพพานตั้งใจให้ตรงและเพื่อน,นิพพานแล้วก็ทบทวนอารมณ์ไปเสมอว่าเรามีความประมาดในชีวิตไหม เราเคยคิดไหมว่าวันนี้เราจะยังไม่ตายคิดว่าวันนี้เราจะยังไม่ตายแสดงว่าเราประมาทในชีวิตมาก <c oughs> อ,างองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าทรงตรัสว่าเธอทั้งหลายจงอย่าคิดว่าความตายจะมาถึงเราในวันพรุ่งนี้ให้คิดว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไว้เสมอเราจะได้ประมาทในการปฏิบัติความดี แล้วก็ดูศีลของเราศีลบริสุทธิ์ไหมเราเคยปรามาตในคุณพระไตรรณาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หรือเปล่าพระสงฆ์หมายถึงพระที่ดีพระที่ดีข้างหน้าเร็วข้างในนั้นเลวเวทั้งนอกข้างในก็จงอย่ายอมรับนับถือว่าเดี๋ยวยัเหมือนกับแม่แล้วก็น้องของท่านกปิละ ท่านกัปปิละท่านเลวพาแม่และน้องสาวลงอเวจีมหานรกไปด้วยไม่ควรแล้วก็ดูอารมณ์ต่อไปว่าโลภความโลภอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมีในเราหรือเปล่าถ้ามีรีก,กําจัดอารมณ์ใจนั้นเสียอาการที่สองความโกรธความย่บาดขังใจเรามากหรือเปล่าพยายามลดมันเสียถ้าขัางอยู่ ความหลงคิดว่าโลกนี้เป็นของเราร่างกายนี้เป็นของเรามีอยู่หรือไม่ถ้ามีกำจัดมันทิ้งไปเสียรักษากำลังใจทีละน้อยละน้อยเพื่อตัดความโลภตัดความโกรธตัดความหลงแต่จิตใจจริงๆให้ทรงไว้เสมอว่ายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ให้แน่นแฟน้นมีศีลบริสุทธิ์จิตใจตั้งไว้เฉพาะพระนิพพาน <c oughs> การทำความดีทุกอย่างเราไม่หวังผลตอบแทนในชาติปจุบัน <c oughs> แล้วก็ไม่หวังเป็นเทวดาไม่หวังเป็นพรหมไม่นิยมในความเป็นมนุษย์ต้องการจุดเดียวคือนิพพาน <c oughs> ถ้าอารมณ์อย่างนี้ทรงตัวเรามีหวังแน่นอนว่าตายคราวนี้และตายคราวต่อไปถ้าอยากตายอีก ขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่มีสำหรับเราเราจะเดินไปเฉพาะจุดเพื่อหมายมุ่งตรงพระนิพาน <c oughs> สำหรับต่อไปนี้ก็มาคุยเรื่องทานบาร,รมีต่อไปสำหรับการให้ทานน่บรรดาเพื่อนพิสุสมณเณรทั้งหลายและก็ทุกท่านที่กำลังนั่งฟังอยู่ที่นี่ พยายามให้ทานตามนี้คือว่าระยะการให้ทานครั้งรแรกทานเนี่ยได้พูดไปแล้วว่ามีพรหมิหารสี่เป็นพื้นฐานคือเมตตาความรักกรุนาความสงสารแต่ได้ว่าในตอนตอน้ตนๆกำลังใจเราอาจจะหวั่นไหวอยู่มากถ้าไปคิดว่าจะให้ทานกับคนที่เราไม่ชอบใจ หรือว่าทําให้เราไม่ชอบใจไว้ก่อนใจอาจจะไม่สบายเพราะการให้ทานจะมีผลดีนะต้องมีเจตนาสามประการครบถ้วนนั่นคือหนึ่งก่อนจะให้ตั้งใจว่าจะให้ 2. อขณะให้อยู่ก็เต็มใจให้ 3. เมื่อให้แล้วก็มีความปลื้มใจมีความอิ่มใจว่าเราทำการสงเคราะห์แล้วเพื่อให้ทานแล้ว <c oughs> นี่ชื่อว่าเจตนาสามไปการที่มีครบ้วนเมียนิสงมากแต่เรื่องอานิสงนี่ก็ต้องดูบุคคลก่อนถ้าบุคคลผู้รับไม่บริสุทธิ์คือไว้พระก็ดีคารวะก็ดีเน่งก็ดีถ้าเป็นผู้ไม่บริสุทธิท์ทานเราก็ลดผลทานเราก็ลดไปหนึ่งในสาม ถ้าเราเองไม่บริสุทธิ์ก็ลดไปอีกหนึ่งถ้าวัตถุทานไม่บริสุทธิ์ด้วยเลยไม่มีผลกันเลยจะได้การให้เราต้องเป็นผู้บริสุทธิ์วัตถุทานก็ต้องบริสุทธิ์ไม่ลักไม่ขโมยไม่คดไม่โกงไม่ยืมไม่แย่งใครเข้ามาผู้รับทานเป็นผู้บริสุทธิ์จึงจะมีอนิสงส์เลิศ แต่สําหรับทานบารมีนี่เราต้องการตัดโลภะความโลภคือหวังทําลายกิเลสให้สิ้นไประหวังนิพพานฉะนนการให้ทานเราอาจจะไม่เลือกบุคคลก็ได้แต่ได้ว่าต้องดูกันก่อนไม่ตอนแรกๆในต้องเลือกถ้าไม่เลือกความผลมันจะไม่มีความหมายตั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าหนึ่ง ถ้าคนที่เราไม่ชอบใจ <c oughs> คิดว่าจะให้ทานเมื่อไรใจมันก็จะไม่เป็นสุขอารมณ์จะขุนมัวตอนนี้ในเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเว้นซะก่อนเว้นคนที่เขาประกาศตนเป็นศัตรูก,กับเราให้เฉพาะบุคคลที่ไม่เป็นศัตรูก,กับเราต่อไปเมื่อความเมตตากรุณามีความสูงขึ้น <c oughs> อารมณ์โค้งเบคขาทรงตัวคือวางเฉยมันเฉยได้ในการคนอื่นแล้วก็ให้ทั้งทั้งที่คนที่เราชอบเราไม่ชอบก็ให้ความจริงการให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานนี่จะไปนึกว่ามีผลน้อยถ้าเราให้บ่อยๆมันก็เกิดผลมาก ยายามให้เพื่อทำให้จิตให้เป็นสุขนี่ลักษณะการให้ทานต้องค่อยคทําทำและไปอีกบริการหนึ่งการให้ทานคิดไว้เสมอว่าคนที่เราให้อย่าไปหวังการตอบแทนของเขาแต่ว่าบางคนให้แล้วกลับเป็นศัตรูกับเราเป็นการให้ให้กำลังกับโจรอันนี้ผมโดนมาเยอะแยะแล้ว <c oughs> ขณะที่พูดนี่ก็ยังมีอยู่ผู้ที่รับผลจากผมเองถ้าคิดเป็นเงินเป็นจำนวนแสนแสนไอ้คำว่ารับผลนี่หมายความเขาเกาะเงาของผมเอาไปหากินแต่ว่าคนประเภทนี้ก็ยังคิดค่าอยู่เวลานี้ที่พูดมานี้ไม่ได้พูดให้พวกท่านเจ็บใจ ให้จำไว้อย่างเดียวว่าการให้ทานอย่าหวังผลตอบแทนในชาติปัจจุบันต้องต้องคิดไว้ว่าเขาเป็นคนดีถ้าเขาจะเลวก็เป็นเรื่องเลวของเขาทำใจให้เป็นสุขคิดว่าเราให้ทานเพื่อความบริสุทธิ์ของจิตจิตเะตัดโลภความโลภนี่เป็นลักษณะาการให้ทาน ด้วยการให้ทานมีอีกแบบหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสในเรื่องของบรนางวิสาขามาหาบาสิกาว่าวิดาของท่านสอนท่านในขณะที่แต่งงาน <c oughs> ว่าหนึ่งเขาให้เราจรึงให้เขาไม่ให้จงอย่าให้และเขาให้หรือไม่ให้ก็ตามเราก็ให้ หมายความเขาไม่เขาให้เราจึงให้เขาไม่ให้เราจงอย่าให้เขาให้หรือไม่ให้เราก็ให้ในก็หมายความว่าในอันดับแรกต้องดูก่อนว่าคนใดที่เราให้ไปแล้วกำลังใจเรายังอ่อนยังมีรมหวั่นไหวเขาให้ความขอบใจค่ายความยินดีในเราเราจึงให้ความสดชื่นจะได้มีกับจิต ถ้าเราให้เขาไปแล้วแต่เขาไม่ให้หมายความให้ไปแล้วกับประกาศตนเป็นศัตรูมีความกัตอกตัญญูไม่รู้คนคนคนประเภทนี้เราจงอย่าให้จะทำให้ใจของเราหวั่นไหวที่นี่ข้อสุดท้ายว่าเขาให้หรือไม่ให้เราก็ให้ในก็หมายความว่าคนเขาอดอยากจริงๆมีความทุกข์ร้อนเราให้ เราให้โดยไม่คิดว่าเขาจะขอบใจหรือไม่ขอบใจเขาจะยินดีในเราต่อไปในเบื้องหน้าหรือไม่เป็นเรื่องของเขาเราให้เพื่อเป็นการเปลื้งทุกข์แล้วให้เพื่อด้วยความเมตตาปราณีและตั้งจิตว่าเราให้อย่างนี้เพื่อเป็นการเปลื้งโลภความโลภในจิตของเราจิตเราจะได้สบายอย่างตัวอย่างที่บรรดาพวกเราทั้งหลาย แล้วพวกท่นานทั้ง,ทง,ทงหลายที่นั่งอยู่ที่นี่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่เราร่วมกิจกรรมบันหนึ่งกันมาหลายปีตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระย่หวทรงมีพระราชดำรัสขอให้ตั้งศูนย์สงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นธุระกันดาลแล้วก็ทำมาสิ้นเข้าสารไปแล้วเกือบหมื่นกระสอบ ความจริงถ้าคิดละเอียดก็เกินหมืน่นกระสอบแล้วก็มีผ้าผนท่อนสบายมีของใช้เมีอาหารมียารักษาโรคคิดจริงๆแล้วตั้งแต่ปี2521มาถึงวันที่29มุกมกราคม2527คิดแล้วเงินหมดไปเกินกว่า10แสนเป็ค่าก็เงินเกินไปกว่า10ล้าน การให้อย่างนี้เราไม่ได้หวังผลตอบแทนทุกคนร้อมยินดีแตก็ยังให้กันอยู่การให้อย่างนี้ถือว่าเป็นการให้เพื่อตัดความโลภจริงๆให้ป็นการสงเคราะห์ถ้าจะพูดถึงอนิสงส์ก็คล้ายกับท่านเวนตกะเศรษฐีในชาติรองลงไปก่อนที่จะขึ้นมาเป็นเบนตกะเศรษฐีชาตินั้น มีวาระหนึ่งนดัดยะสามปีเกิดข้าวยากหมากแพงผลแรงไม่ตกต้องตามดูการท่านถามบริหิตก่อนก่อนที่จะไปเฝ้าพระราชาท่านถามบริหิตว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างท่านบริหิตบอกว่าผมมีหน้าที่ในการพยากรณ์ผมก็ตรวจเชาตาของประเทศตลอดเวลา หลังจากนี้ต่อไปสามปีข้าวจะยากหมากจะแพงฝนจะแรง้งไม่ตกต้องตามดูการโรคคือความหิว <c oughs> ที่ไม่มีอาหารบริโภคจะเกิดขึ้นกับประชาชนจะมีความยากลำบากมากท่านกลับมาบ้านสั่งทำนาเป็นการใหญ่ตั้งช้างไว้ถึงหนึ่งร้อย 25่าชางถ้าผมจำไม่ผิดนะจำนวนนี้ไม่แน่อาจจะหนึ่งหรือหนึ่งพาชางผมจำไม่ได้ทำข้าวแล้วก็เอาเงินไปซื้อของท่านเป็นเศรษฐีซื้อข้าวใส่จนเต็มเตรียมไม่กินในที่สุดข้าวทั้งหลายแล้วนั้นมันก็หมดหมดแล้วยังฝนไม่ตกเลยเกิดความลำบากมาก ต่อมาวันหนึ่งท่านไปเฝ้าพระราชากลับมาเข้าสารที่บ้านมาเลยท่านนานเดียวและคนที่บ้าน,นมีทั้งห้าคนที่ว่าห้าคนเพราะว่าตอนอดๆอ,อยากท่านปล่อยให้คนรับใช้ไปอยู่ที่ไหนก็ได้พวกทานไม่ต้องกลับมาอีกเมื่อข้าวดีอาหารดีจะกลับมาก็ได้ไม่กลับมาก็ได้ปล่อยอิสระ <c oughs> วันนั้นท่นหิวจัดมาบ้านถามพัญญาว่าข้าวมีไหมพัญญาก็ตอบว่ามีมีอยู่หนึ่งานานท่าก็เลยบอกว่าถ้าเราต้มเรากินได้สองวันถ้าหู้งกินในวันเดียวพัญญาก็บอกยังไงไงก็หงเมื่อหงข้าวขึ้นสุกกำลังจะกิน ก็พอดีมีพระบาเจกุทธเจ้าองค์หนึ่งท่านออกจากนิโรธสมาบัติท่านก็พิจารณาว่าวันนี้จะได้ใครเป็นผู้สงเคราะห์เราบ้างก็ทราบว่าคนอดอยากกันมากร่างกายมันต้องการอาหารเวลาที่เข้านิโรธสมาบัติมันไม่หิวแ้าออกจากนิโรธสมาบัติมันหิวแล้วก็ ร่างกายต้องการอาหารก็ต้องหาให้มันทราบด้วยทิพย์กุยญญานว่าบ้านนั้นนั่นแหละคือบ้านทานเมนกาเศรษถีชาตินั้นถ้าไปแล้วเขาจะถวายไม่ได้ข้าวมีทนานเดียวเขาก็ถวายจึงได้เหาะไปจากวกเขาคันาดมาดไปยืนอยู่เพื่อรับบิณฑบาตถ้าไม่ได้กายเสถีฐีเห็นเข้าก็คิดว่าใชา่ก่อนเราทําทานไว้น้อย ยังต้องมาอดอยากอย่างนี้ได้จะกินข้าวทนนานเดียวประโยชน์ก็มีจะมีประโยชน์กับเราวันเดียวเท่านั้นถ้าเราใส่บาตรจะได้บุญใหญ่ต้องการบุญเพื่อชาติหน้าดีกว่าชาตินี้ยอมอดตายก็จึงเอาข้าวไปใส่บาตรพระปเจกับพระติจ้าพอใส่ไปได้ครึ่งหนึ่งพระปเจกพระเจ้า,จาก็ทรงอาฝาบาตรปิดบาตรบอกว่าพอไดโยม ท่านก็นเลยบอกว่าอย่าเพิ่งพอขอรับผมมันเร็วมากใช่ก่อนให้ทานไม่น้อยชาตินี้ขอได้โปรดรับให้หมดไปเพื่อประโยชน์ของผมพระบจจีกับพุทธเจ้าก็ทรงรับแล้วคนทั้งหมดก็ต่างคนต่างอธิฐานต้องการความร่ำรวยต้องการความเป็นสุขทั้งห้าคนแต่รายกุพัญญาของท่านอธิษฐานว่า ขออำนาจาบนบารมีอันนี้ที่ใส่บาตรกับพระบาเจกพระพุทธจ <c oughs> งเจ้าเหมือนกับเวียงชีวิตลงปในบาตรองพระบาเจกพระพุทธเจา้าเพราะว่าข้าวมันมีเท่านั้นไม่ได้กินก็ตายกันแน่ขอผลบนบารมีอันนี้ในการต่อไปนะับตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปถ้าข้าวปลาอาหารที่จะแจกแก่บ,บคุคคลผู้ใดถุงเต็มหมอ้อ แล้วก็ตักออกไปแล้วให้มันแหวงแค่ทัพพีเดียวอย่าตักเท่าไรก็ตามทีข้าวจะเต็มหมอ้ออยู่เสมอแหวงแค่ทัพพีต้นพระบัจเจวุฒิเจ้าจางให้ให้พรเมยถท้าวารีวหาและเอวังโหตุเพืความปรารถนาสิ่งใดมีจงมีความปรารถนาสมหวังทุกประการแล้วทั้งก็ไปท่้นก็อธิษฐานจิตว่าเราควรจะทา ความดีนี้ให้ปลายกฏเกิเศรษฐีระบุคลทุกคนท่านเหาะไปภูเขาคณมารท่านมันดานด้วยกำลังฤทธิ์ของท่านให้ทั้งห้าคนเห็นท่านไปตลอดเวลาพอไปภูเขาคณมารแล้วก็มีพระพระเิเจพุทธเจา้านับเป็นพันเข้ามารับบาตรจากท่านท่านก็ใส่บาตรพระพเปโจพุทธเจา้าทุกอง์เต็มหมดข้าวในบายของท่านก็ไม่หมด แต่ก็ต่างคนต่างฉันทุกคนเห็นแบบนั้นก็ปลื้มใจว่าอำน่าขก็พระบาเจพระพุทธเจ้าน้นมากมายนักต่อมาหันหน้าเข้ามาในบ้านท่านมหาสถีหิวแล้วก็หิวมากขึ้นใจมันอิ่มแต่ว่าท้องมันหิวยิ่งถามพัญญาว่าน้องให้ข้าวตังก้นหมอมันมีไหม พัญญาของท่านก็แสนดีคําว่าไม่มีไม่เคยตอบบมมีเจ้าค่ะท่านก็นเลยบ่าขอเข้าตัง,งค์ชังนงเคียวสักนิดแต่ฉันเิวแย่แล้ว <c oughs> ท่านันยาก็ไปเปิดหมอข้าวที่ไหนได้แทนที่จะมีแต่ข้าวตังค์ข้าวสุกเต็มหม้อปรีเดิมนายของพอดประเจกัพระพุทธเจ้า ได้บอกนายโอ้โหโโข้าวเต็มหมอ้ออาศจรรย์จริงๆเมื่อกี้ยังคดหมดแล้วนะความจริงเข้าตังมันก็ไม่เหลือที่ท่านถามฉันฉันก็พูดแบบเอาใจคิดว่าจะเอาน้ําล้างหม้อให้ท่านบริโภคแต่วิที่ไหนได้ข้าวสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมมากนิ่มนนได้เกินอ้ร้อนกลุ่มมันก็สุกใหม่ๆแต่ความจริงหม้อไม่ได้ตั้งเตา เทศษีท่านเศรษฐีก็เรียกลูกชายลูกสะพย้ยธาตุเธอในบุญไม่ยอมไปไหนมากินด้วยกันหมดกินหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว,ลวไอ้ข้าวมันก็ไม่ยอมยุบหม้อทั้งหม้อมันเต็มแล้วก็ร้อนอยู่อย่างนั้นไม่ต้องหูใหม่เพราะไม่มีข้าวสารจะหูจึงได้แจกชาวบ้านบ้านไกลเลี้ยงเคียงใครมาก็แจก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 กินกันจนอิ่มอิ่มแล้วอิ่มอีกอกี่กกกเวลาก็ตาม คนมาเทา่าไหร่ก็ตามแจกกันดะคนในที่สุดในที่สุดคนทั้งบ้านทั้งเมืองก็ต่างคนต่างม,มาขอข้าวสุกจากท่านท่านก็แจกทั้งวันทั้งคืนข้าวไม่ยอมหมดแบ่งไปแค่ทัพีเดียวท่านบอกว่าอานิสง์แจกไม่เลือกแบบนี้ทำให้ท่านเมรกาศเศรษฐีหนึ่ง พัญญาของท่านหนึ่งลูกชายของท่านหนึ่งนบีสาขาวม,มหวัติกาสมัยนั้นเป็นลูกสะพ้ยหนึ่งและในบุญทาสีซึ่งเป็นท่านหนึ่งมาเกิดร่วมกันอยู่ในบ้านเดียวกันอีกพ่อก็มาเป็นพ่อแม่ก็มาเป็นแม่ลูกชายก็มาเป็นลูกชายลูกสะพ้ยก็มาเป็นลูกสะพ้ย,ยในบุญเธอดีฐานในสมัยนั้นมาขอเป็นท่านเขาต่อไป เธอก็มาเป็นทาสรับใช้แต่ที่มีวาส,สนาบารามีเป็นมหาเศรษฐีมีทรัพย์มากถ้าไม่ยอมออกจากบ้านพอท่านเมรเกาเศรษฐีเกิดขึ้นมาในคันมารดาปรากฏว่ามีแพะทองคำโตเท่าช้างบ้างเท่ามาบ้างนับเป็นพันตัวล้อมบ้านอยู่ และมีสายไหมในปากอยากจะกินอะไรดึงพับออกมาเป็นขน,น,ม,นมนมเนยเป็นอาหารการบริโภคกินต้มกินแกงแบบไหนมีหมดตามต้องการต้องการภาพผ่อนทนสบายก็ได้ต้องการเพชรนินจินดาก็ได้เงินทองเท่าไรก็ได้เลยดึงกันใหญ่แค่แพะก็รวยแล้วแพะทองคำโตเท่าช้างบ้างตัวธรรมาบ้างเป็นพันตัวก็เหลือแหล่ แด้กลับดึงได้เงินได้ทองได้แก้วแหวนจินดาอกีกมันก็รวยกันใหญ่เลยเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ที่มีเงินนับไม่ได้นี่ละบรรดาเพื่อนพิสูจน์สมันเนรและญาโยมที่กำลังนั่งรับฟังอยู่การให้ทานในเบื้องต้นมันเป็นสุขอย่างนี้นั่นหมายความถ้าเรายังไม่เข้าถึงนิพพานเพียงใด เราก็จะเป็นคนที่ไม่มีความทุกข์ในเบื้องวัตถุที่เราเพิ่งใช้เพิงกินจะมีความอุดมสมบูรณ์มากจะนั้นตามที่บรรดาท่านทั้งหลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคตั้งใจบำเพ็ญทานบารมีการตั้งใจบำเพ็ญบันทานบารมีคิดไว้เสมออย่างนี้พวกเรานี่คิดจริงๆนะ จะมีอะไรเกิดขึ้นสังฆทานนี่เราถวายสังฆทานกันวันยังค่ําใครไปใครมาก็สังฆทานสังฆทานอเมริสงเลิศพระพุทธเจ้บาบอกเกิดกี่ชาติกี่ชาติความจนจะไม่พบสาธรณทานเราก็ทําทําตั้งแต่เชียงรายไปยันที่ไหนตะวันออกก็สุดจันทบุรีตะวันตกก็สุดกร,รุงเจนบุรีทิศใต้ก็จุดยัจุดจันลานนราธิวาส เราก็ทํากันทั่วหมดใครเขาอดที่ไหนเราไปที่นั่นต่างกําลังทั้งทังที่หน่วยของเราศูนย์สงเคราะห์นี้มีทุนน้อยแต่ว่ากําลังใจคนดีเวลาเกิดเรื่องมาทีต่างคนต่างรวบรวมกันอย่างนี้คิดว่าองค์สมเด็จพระรงทันคงจะตัดว่าทานของพวกเราคล้ายคลึงกับทานเขาทำบรรยากาศเสียฐี ถ้าบุญบรารมีของเรายังไม่เต็มเพียงใดเกิดกี่ชาติก็เข้าใจว่าเป็นอย่างท่านเมญกาเสฐีแต่บุญบรารมีเขาท่านเมญกาเสฐีนั้นชาติอีกชาติเดียวขั้นเกิดมาเป็นเบญกาเสฐีท่านก็เป็นพระอาเยเจา้าฟังเทศจบเดียวเป็นประโสดาบันทั้งหมดอะรบรรดาญาติโยมเรื่อเพื่อนพิสุทธิ์สมเนเนร์พระบรญสาวกพองค์สมเด็จพระบรมสุคติสัญญาณบอกเวลาหมดแล้วคนลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์คุนผลยงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสน,นิกชนและเพื่อนพิสุสมเณีทุกท่านสวัสดี